สวัสดีค่ะ มีคนถามมาหลายคนมากว่า แป้งถั่วลูกไก่นอกจากเอาไปทำกับข้าวทำขนมแล้วเนี่ย ยังเอาไปทำอะไรได้อีก วันนี้แม่หญิงก็จะมา สาธิตนะคะว่าแป้งถั่วลูกไก่ทำอะไรได้อีกนะคะ ก็ เอาไว้ทำความสวยความงามค่ะพอกหน้านะคะ ก็จะมีส่วนผสมแค่2อย่างก็คือ แป้งถั่วลูกไก่เบซั่นนะคะ ใช้ซัตตู้ไม่ได้นะคะ ต้องใช้เบซั่น แล้วก็ ดาฮีคือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เราก็เอา2อย่างนี้ผสมกัน ไม่มีสัดส่วนนะคะ ก็ผสมกันไปเลยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แป้งถั่วลูกไก่ เอาแค่ประมาณ ช้อนหนึ่งก็ได้ ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ ผสมเยอะแล้วก็ใช้ไม่หมด แล้วก็ใส่โยเกิร์ตไปเลยค่ะ แล้วก็คนอย่างนี้ ให้แป้งมันแตกให้ดีเลยนะ เพราะแป้งถั่วลูกไก่เขาชอบเป็นเม็ด เอาให้เนียน กลิ่นน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปโปะหน้ากันค่ะ นี่คือหน้าสดนะคะ ไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้น ล้างหน้าสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาโปะ แป้งถั่วลูกไก่กันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทั่วแล้วล่ะ <coughs> แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ ไม่น้อยกว่า 20 นาที หรือครึ่งชั่วโมง ก็ได้นะคะ แป้งถั่วลูกไก่เนี่ย ในสมัยโบราณอ่ะ เขา เอาไว้ อาบน้ำชำระร่างกาย คือเขาไม่ใช้สบู่ค่ะ เขาเอาแป้งเบซั่นเนี่ยแหละ เอาไปอาบน้ำ ถูถูถูตามร่างกาย มีประโยชน์มาก เนี่ยแล้วก็แม่หญิงก็ใช้ มันจะมีหลายตำรับมากเลย อันนี้คือตำรับหนึ่ง ใช้แป้งถั่วลูกไก่ อีกตำรับหนึ่งก็จะใช้เป็นโคลนภูเขาไฟ อันนั้นแม่หญิงก็มีนะคะ ก็จะไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางอะไรมากมาย จะประมาณนี้แหละ ใช้ของธรรมชาติ เอาแป้งถั่วลูกไก่มาผสมโยเกิร์ต บางคนเขาก็จะใส่ ขมิ้นผงเข้าไปด้วยนะคะ ก็ เหลืองเลยค่ะทีนี้ แต่ก็ดีอะ <laughs> แต่งานนี้แม่หญิงไม่อยากจะเสียเวลาล้างขมิ้นสักเท่าไหร่ ก็เลยเอาแค่โยเกิร์ตกับแป้งถั่วลูกไก่พอ นะคะ พอครบ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วพูดผิดพูดถูก ก็เราก็จะล้างออก ปกตินะคะ ใช้โฟมล้างหน้าปกติเลย แล้วก็ พักผ่อนผิวหน้านะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แค่นี้หน้าก็ใสแล้ว นอกจากกินอาหารสคาฮารีหน้าใสแล้วนะคะ ก็ยังมีวิธีที่ทำให้หน้าใสมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพอแม่หญิง ล้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมา โชว์หน้าที่ล้างแล้วให้ดูนะคะ ว่า มันได้ผลยังไงตั้งแต่ในครั้งแรกที่ใช้ แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะแม่หญิงก็จะทำการล้างออก ยังไม่ล้างอ่ะ เดี๋ยวใช้ทิชชู่เปียกเช็ดเอา เช็ดเบาๆนะคะ การที่เราใช้ โยเกิร์ตพอกหน้า มันจะทำให้แบบหน้าใสเลยอะ ทั้งกินทั้งพอกอะว่างั้นเถอะ โยเกิร์ตเนี่ยกินก็ดี กินเข้าไปเลย แล้วจะเอามาทำเรื่องความสวยความงามมันก็ดี คือมีแต่ประโยชน์ หลังการพอกหน้าทุกครั้งนะคะ ห้ามไปออกแดด เพราะว่า ผิวหน้าเราอะ โดนมาสโดนขัด โดนพอกมาเนี่ย ไม่สมควรไปออกแดดนะคะ มันจะทำให้ หน้าดำ เนี่ยค่ะ สิวอันนี้เป็นสิวฮอร์โมนนะคะ ช่วง ทุกเดือน บางเดือนก็จะมีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็คือ หน้าก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย ก็ตามที่มีคนถามมานะคะว่าแป้งถั่วลูกไก่ทำอะไรได้อีก ก็ประมาณนี้ค่ะ เอามาทำความสวยความงามได้อีกเนาะ ดูซินี่ไม่ต้องมาโชว์หน้าสด ตายแล้ว ไม่ตาย <laughs> โอเคนะคะ ก็จะจบคลิปไปเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ